สวัสดีครับบอลนี้ครับผม
สบายดีสาวตาดำจ้า
คลิปนี้ครับผมวันนี้มีนัดกับพี่สมคิดนะครับที่จังหวัดหนองบัวลำพู
โอ้
พอดีแกดูคลิปแกอยากสนับสนุน ไฟซีดอยากสนับสนุนเต็นท์หลังคาหลังใหม่ เพราะว่าแกออกแบบหลังคาเจนใหม่ที่สามารถกันแดดกันฝนกันลมได้แกอยากสนับสนุนให้บอลนี่เอามาทดลองใช้แล้วก็รีวิวให้ชมหน่อยว่าหลังใช้แล้วเป็นยังไงเนาะ บอลนี่ก็โอ้โหดีใจมากๆแกนัดตั้งแต่1อาทิตย์ที่แล้วแล้วล่ะว่ากำลังผลิตเต็นท์ให้นะวันที่27 28 เดินทางมารับได้เลยนะครับบอลนี่โอ้ยดีใจมากเตรียมพร้อมตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แต่ว่าตอนจะเดินทางตอนนี้ฝนตกตั้งแต่ตี 4นะครับ ว้าว แต่จำเป็นต้องเดินทางครับผมเพราะว่าเรา วางแผนไว้แล้วเนาะพรุ่งนี้เราก็มีงานต่ออีกนะครับ ฝนตกยังไงก็ต้องไปนะครับก็ค่อยๆไปแหละเนาะ
จ้า
เราก็มีเวลาทั้งวันนะครับกลับค่ำกับโบเป็นอย่าง
จ้า
ค่อยๆไปค่อยๆมานี่แหละพอดีได้ออกจากบ้านไปหาเลาะชมวิวด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาแวะกินโจ๊ก แวะดื่มกาแฟดิฟยิปซี
โอ
เพราะว่าไม่ได้ไปหายิปพี่ยิปนานแล้วนะครับต้องผ่านร้านกาแฟดิฟยิปซีพอดีเติมพลังแล้วก็เดินทางไปหนองบัวลำพูประมาณสัก
้
กี่กิโลลบก่อน
สาวตาดำก็จำบ่ได้เลย
ไกลอยู่มันเป็นรอยต่อของจังหวัดอุดรเนาะเลยอุดรไปนิดนึงก็ถึงร้านพี่สมคิดแล้วนะครับ อันนี้คือตัวเก่าครับผมนี่ตัวเก่าก็ใช้ดีนะครับสามารถถอดเต็นท์ออกได้แล้วก็สามารถทำเป็นที่ชมวิวได้แต่ว่าเต็นท์เจนใหม่นี่นะน่าจะ
จ้า
ถอดออกไม่ได้นะเพราะมันจะเป็นแบบเต็นท์หลังคาอย่างเดียวเลยไม่สามารถที่จะถอดเหมือนตัวเก่าได้อันนี้ก็ยังใช้ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้สามารถถอดออกถอดเข้าได้มันขัดน็อตแค่4ตัว เดี๋ยวแวะเติมพลังก่อนครับ
ว้าว
บรรยากาศฝนตกแบบนี้เดี๋ยวแวะกินโจ๊กก่อน ร้านประจำร้านประจำ ถ้าเข้าเมืองปุ๊บเนี่ยต้องแวะร้านนี้นะครับ ร้านโจ๊กเด็กเส้น
จ้า
บ้านกกอก
เปิดอยู่บ่
บ่รู้คือกันนี่ น่าจะเปิดอยู่นะ เขาปิด10 โมงเด้อ
จ้า
ตอนนี้เวลา9 โมงตรงนะครับ <laughs> ว่าจะออกแต่เช้าฝนตกหนักมากก็เลยเอ้ยเอาสายๆคุณละ เปิดหรือเปล่า อ๋อน่าจะเปิดอยู่ ปิดจ้อย
แนว
โอ้ยเดียวกัน ถ้าไปกินในเมืองพุทธ มาพร้อมกับสายฝน เอาโจ๊กใส่ไข่พิเศษครับ
เกาเหลารวมพิเศษจ้ะ
อันนี้สาขา2นะครับ
แซ่บหลาย ค่ะ
บ่ได้เข้าเมืองนาน
ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้น่าจะมากินรอบที่3ที่4เนาะ แซ่บมากนะครับ ร้านโจ๊กเด็กเส้น
จ้ะ
อันนี้ หลังศูนย์ราชการ ตัวเมืองสกลนครนะครับ มาแล้วครับผม อันนี้โจ๊กพิเศษนะครับ อันนี้อะไรเอ่ยข้าวเปียกเส้น
เกาเหลารวม
เกาเหลารวม
พิเศษขาโจ
โอ้โห เอาเต็มที่เด้อ
จ้า
ทานโจ๊กด้วยกันครับ
มาเด้อจ้า
บรรยากาศฝนตกนะครับ กินโจ๊กเข้ากันครับ อิ่มเรียบร้อยครับผมคุณนะ แซ่บหลายเด้อนี่นะ โอ้โห
แฟนเอิดเติด
ไปจ่ายตังค์ครับผม อิ่มแล้วก็เดินทางต่อครับผม เดี๋ยวจะไปแวะที่ กาแฟดริป24
จ้ะ
อยู่ที่ตำบลดงมะไฟทีนี้ประมาณสัก20 กิโลป่ะ
ว้าว
ประมาณนี้แหละนะครับ กาแฟอันดับต้นๆของสกลนครนะครับ เป็นอาจารย์บารนี่นี่แหละ ที่พาบารนี่เข้าสู่วงการดริปกาแฟนะครับ
จ้ะ
<laughs> ไป บ่ได้มาชิมนานแล้วนะครับ มาถึงแล้วครับร้านกาแฟดริป24บรรยากาศฝนตก <laughs> ระวังลื่นเด้อ ร้านพี่ยิบมีแต่แมวเด้อ
มันเปิดร้านอยู่บ่
น่าจะเปิดอยู่นะ เปิดหรือเปล่า
บ่เห็นคนเลยได้บ่ละนี่
โอ้ สบายดีครับผม โอ้ย
ครับสบายดี
มาเจอคนดังครับผมวันนี้ เอาตัวดีที่สุดครับผมวันนี้
โอ้
ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับกับพี่ยิบ
ซุ่มซ่ำวัดทุก
ว่าจะไปหนองบัวลำพูครับวันนี้
บอก
ไปติดเต็นท์หลังคารถ
ไปติดให้ไผ
ติดเองครับผม
ป่าโอ้ไปติดใส่รถเจ้าของ
ครับ
พอแต่มาฮอดร้านพี่เพิ่นก็เล่นพิณเลยเนาะคือมีครบทุกอย่างแท้ล่ะ
มีทุกอย่างแล้วนี่อูคูเลเล่ก็มีกีตาร์ก็มี มีครบทุกอย่าง เติมกาแฟแล้วก็เดินทางยาวๆครับผมประมาณสัก กี่กิโลดี ประมาณ 150-60 พุนละนะครับถึงจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ แยกลงไปจังหวัดหนองบัวลำพู ห้ามนอนหลับเด้อ
จ้า
เป็นเพื่อนคุยกับบอลนี่เด้อ
<laughs> แป๊บเดียวสาวตาดำก็หลับแล้วนี่เบิ่งตาลอยๆนี่นะ
หมดเรียบร้อย กาแฟดริป24ไป
ตอนนี้สาวตาดำก็หากันนอนตื่นจ้า ฮอดทางใดล่ะเนาะนี่เนาะคือโดนแท้ล่ะ
เป็นจังได้ฝันดีอยู่บ่
โอ้ฝันบ่ดีปานใดขึ้นโน่นลงหลุมอยู่
ตอนนี้เดินทางมาได้207กิโลครับผม
ป๊าดโถ
ถึงร้านพี่สมคิดพอดีเหลืออีก 1.7 กิโลนะครับ จะถึงแล้วนะครับฝนตกตลอดทางเลยตกหยุดตกหยุดตกหยุดใช้ความเร็วได้ประมาณ60 70 80ประมาณนี้นะ จะรู้ไหมว่ากี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมง
เกือบ6ชั่วโมง
ป๊าด
โอ้โหเดินทางมายาวไกลมากนะครับ แต่ก็แวะกินข้าวไปแล้วรอบนึง
จ้ะ
ไม่ได้ถือกล้องลงไปด้วยฝนตกหนักนะครับ ไม่รู้จะถึงบ้านตอนไหนละวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2:40 นาที จำร้านพี่เกบ่ได้แล้วนี่ น่าจะด้านหน้านี่แหละ มาพร้อมกับสายฝนนะครับ บริเวณไหนเลย EP นี้นะครับโอ้โหฝนตก <laughs> สารดำแต่งตัวซะสวย บ่มีที่แวะนะครับนี่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะ ชุ่มฉ่ำมาก
อุ้ย
โอ้โหหลุมบักใหญ่ นี่แหละขับเร็วก็ได้นะครับ น่าจะประมาณนี้นะร้านแกนะ แม่นปะ
ยัง
ถึงแล้ว 1.7 กิโล มาถึงแล้วครับ เมื่อกี้หลงทาง โดนสายฝนโปรยปลาย ใช่หรือเปล่าโอ
แม่นอยู่บ่
้ ย ร้านนี้แหละครับผม ใช่ไหมเอ่ยใช่แล้วใช่แล้วนี่ <laughs> เต็นท์เต็มเลยนะครับ โอ้ลูกค้ามาเต็มเลย จอดไหนนี้เรา
จอดนอกก่อนให้เพิ่นติดคันนี้แล้วก่อน
โอ้ลูกค้าเพิ่นเยอะเด้อนะครับพี่สมคิด ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 17.30
โอ้
<laughs> น่าจะกลับบ้าน5 ทุ่ม 6 ทุ่มพอดีวันนี้นะค่ำแน่นอนนะครับ มาดูครับผม แทนแทนแทน
โอ้โหสาวตาดำรู้สึกว่าสวยกว่าอันเดิมอีกเด้บ่ล่ะนี่
รู้สึกว่า จะหนาขึ้นเนาะแล้วก็
แมน
รู้สึกว่าการพับเก็บจะเรียบง่ายนะครับนี
เรียบง่ายสะดวกสบายขักปานหยังเบิงหูแนมเบิงแล้วก็งามหูงามตาเลยล่ะจ้า
่ สวยงาม อ๋อ พี่สมคิดบอกว่าจะติดออนิ่งให้ด้วย
อยู่หม่องใด
ตรงด้านข้างเห็นเราไปตกปลาไม่มีออนิ่ง กันแดดกันฝนแมน้
โอ
เพื่อจะกันได้ก็ต้องมัดเชือกอันนี้แบบ รูดเลยรูดพื้นแล้วก็ตั้งเสา
จ้า
บังแดดได้เลยนะครับนี่เต็นท์ก็จะประมาณนี้นะครับ
โอ้
โอ้ยสวยงามเด้อร้านบักใหญ่นะครับ นี่สองชั้นเด้อ อันนี้กันแดดอันนี้นะ
ว้า ว
ถ้าฝนตกก็นี่มีชั้นกันฝนน้ำแล้วก็มีซิปด้านใน โอ้สวยงามมากหลายชั้นมาก
โอ้คักอีหลีสาวตาดำรู้สึกว่าอันนี้นะจะหนากว่าอันเก่าหรือเปล่าบ่ล่ะนี่
หนากว่าเพราะว่าอัปเกรดขึ้นนะครับนี่
อ๋อ เหลียวเบิ่งแล้วความแตกต่างจากอันเก่าตั้งหลายอย่างเลยล่ะทางการพับเก็บเมียนและก็ทางอันผ้าเต็นท์นี่แตกต่างกันหลาย
แตกต่างจากรอบก่อนนะครับ
จ้า
นี่ สวยงามเด้อ
สวย
เอารอลุ้นว่าจะได้กางตอนไหนนะครับตอนนี้ฝนตกไม่รู้ว่าจะไปกางรีวิวที่ไหน <laughs> ฝนตกทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้า
จ้า
ตอนนี้ติดเต็นท์หลังคาเสร็จเรียบร้อยครับผม มาดู ฝั่งนี้มีเอาไว้กันแดดกันฝนนะครับ
โอ้โห
สวยงามนะครับ เหลือจะติดตะแกรงหลังรถอีก
พูน
แม่นเอาไว้นั่งชมวิวนี่เป็นแบบนี้
คือครบสุดแท้ล่ะบอลนี่
โอ้โหครบชุดครบเซตเลยนะครับ
โถรถพี่เสือนี่มีแต่แต่งอย่างเดียวเนาะสวยอย่างเดียวเลยรถพี่เสือนี่เนาะ
หนักแน่นอน
<laughs>
<laughs> ต้องเติมลมบ่อยๆเด้อนะครับ นี่จัดเต็มมากรอบนี้นะครับ โอ้โห จะไปฉลองที่ไหนเนาะครั้งแรกเลยเนาะ
บอลนี่จะเอาไปฉลองอยู่สายล่ะ
รอดูสถานการณ์ฝนก่อนครับตอนนี้ฝนก็ยังตกปรอยๆอยู่เนาะ ไม่รู้ว่าจะถึงบ้านกี่โมงแล้ววันนี้นะ
<laughs>
นานๆทีได้มาเนาะ ดึกแน่นอนนะครับ
จ้ะ
รอบก่อนถึงบ้านเกือบตี 2 <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ก็ ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ร้านพี่สมคิดก็ อุปกรณ์หลายอย่างนะพี่มีอะไรบ้างครับในร้าน
ครับ อัดเหล็กหลังคา แล้วก็เต็นท์นอน เบสเหล็กแล้วก็ออนนิ่งแล้วก็ หลายๆอย่างครับพวกแผ่นกันแคลงอุปกรณ์เกี่ยวกับเหล็กหลังคาอุปกรณ์เกี่ยวกับท่องเที่ยวแคมปิ้งนะครับก็ลองสอบถามได้
หลายอย่างนะครับผมถ้าสนใจหรือว่าสอบถามอะไรก็ติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมพี่สมคิดก็ ออกแบบด้วยนะพี่
ครับผม
ออกแบบด้วยนะครับอยากได้ขนาดเท่าไหร่ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มากๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่มีโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่ง
ครับ
จะทำแหลกบรรทุกมอเตอร์ไซค์ด้านหลัง เนาะ
ครับครับ
รอชมครับผม เพราะมันเสียงดังครับพี่ วันนี้ก็น่าจะเสร็จภารกิจครับผมเดินทางมาตั้งแต่เช้าประมาณ 9:30 นี่แหละถ้าวันนี้จะไม่ผิดนะตอนนี้เวลา 6:55 นาที
โอ้
กำลังจะทุ่มหนึ่งนะครับวันนี้ไม่รู้จะถึงบ้านตอนไหน แต่ก็ดีใจสุดๆเนาะ ติดหลายอย่างอยู่นะครับส่วนเต็นท์สวยไหมต้องตามเป็นคลิปหน้านะครับผมเพราะว่าวันนี้ก็มืดแล้วนะครับไม่มีที่กางเต็นท์วันนี้ลูกค้าแกก็ประมาณ2-3 ท่านมาติดหลังคาแล้วก็มาติดเต็นท์นะครับหลายอย่างอยู่พี่แกขายทุกอย่างนะครับ
จ้ะ
วันนี้ก็ไม่รู้จะถึงบ้านตอนไหนละน่าจะเวลาเดิมนะครับ เกือบตี 2พุ่นละ <laughs> ดีแต่ฝนหยุดตกแล้วตอนนี้นะครับก็ขับรถได้ น่าจะ 80-90 อยู่นะครับตอนมาได้60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไปเดินทางกลับบ้านครับผม สกลนคร 240 กิโลนะครับ
ว้าว
ไกลมาก